ได้แล้วบ่ เหลื่อมตาดิ กราบสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ยับเข้ามาอีก เออ มันก็ยังแล้วซะ
สิง ยับเข้ามาอีกจักหน่อย
มัน
ตัวอย่านั่งสูงติตัวก็นั่งต่ำติ
นี่
นี่แหละ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ถ่ายกล้องโทรศัพท์เนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็หำแปะ
สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและต่างประเทศ
อ่ามื้อนี้
กระดิก
<laughs> เรามีของฝากจากฝั่งไทยอีกแล้วพี่น้อง
กระดิกจบเลย
คือเก่าอีกแล้ว เนื่องจากว่าอ้ายทางฝั่งไทยเพิ่นฝากของมาให้เนาะ เพิ่นว่าแม่นเพิ่นฝากของมาให้ เพิ่นสั่งของให้ คือเป็นเกิบแล้วก็เสื้อผ้าเนาะ ก็อ้ายคนเก่าคนเดิมที่เพิ่นซื้อนาฬิกาให้ แล้วก็ฝากของมาให้น้องบ่าวคำสิง แล้วก็หลายหลายเทื่อนะพี่น้อง อ้ายเลาก็ซื้อซื้ออยู่ไทยแล้วก็ให้เขาส่งมาให้บ่าวสุขเลยเนาะ
หลายเทื่อแล้ว
ก็ขอบมกขอบใจอ้ายหลายหลายเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ที่ สนับสนุนรักแพงบ่าวสุขตั้งแต่โดนโดนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เลาสนับสนุนมา อ่า บ่ว่าสิเป็นอันนี้เนาะ สิ่งของ แล้วก็การสนับสนุนหลายหลายอย่าง
สวัสดี
ก็ <laughs> ในของนี่ก็สิมีของบ่าวสุข
เห็นเห็นก่อน
ของบ่าวสิงห์ แล้วก็ของบ่าวโต้ยเนาะ สามคน สามเสี่ยวเนาะ อ้ายเลาซื้อมาให้เนาะ ซื้อมาให้
สองกล่องเลยบ่นี่
แม่น
โธ่
สองกล่อง แต่ว่าสั่งแบบ แบบเดียว แบบซื้อในร้านเดียวกันหั้นแหละ แต่ว่ามันใช้กล่องหนึ่งมันบ่เบิด บ่าวสุขสิมาเปิดเด้อเนาะ แต่สำหรับของบ่าวสุขหั้น เออ เดี๋ยวสิบอกก่อน ทำอิฐหั้นอ้ายเลาว่าเลาสิซื้อมาให้บ่าวโต้ยเนาะ ซื้อเสื้อมาให้บ่าวโต้ยกับบ่าวสิงห์ เลาก็เลยแชตมาหาบ่าวสุขว่า อ่า สิซื้อเสื้อให้บ่าวโต้ยบ่าวสิงห์เด้อ บ่าว บ่าวสุขก็เลยว่าฮ้วย ของบ่าวสุขเด้บ่มีบ่ <laughs> เลาก็ว่าฮ้วยไปเลือกเอาโลดแหล้ว เลาว่านี่คันอยากได้ก็เลือกเอา บ่าวสุขก็ไปเลือกเนาะ เลือกเอาเอง <laughs> เลาว่าพอดีข้อยเลือกเกิบสองคู่เนาะ เกิบคู่ประมาณสี่ร้อยนี่แหละ เลา เลาก็ว่าบ่าวสิงห์บ่าวโต้ยเบิดสองพันห้าพู้นใด เจ้าบ่ย้านลื่นบ่อ้าย เลาว่าฮ้วย ข้อยว่า <laughs> ข้อยก็ไปสองต่อบัดนี้พอดีเบิดประมาณสองพัน สองพันหกร้อย ลื่นพวกนี้ร้อยหนึ่งเนาะ <laughs> อ้ายเลาใจดีขนาดพี่น้อง สายเปย์ขนาด ขอบมกขอบใจหลายหลายเด้อ เราก็รู้จักอ้ายเลามาตั้งแต่โดนโดนแล้วเนาะ อ้ายทางอุบลเด้อพี่น้อง
โอ้มีขนมหน่อยอีกวะนี่
ขนม
แม่นบ่บ่ โอ้มีขนมพร้อม โอ้โห ของนี่ขนม
โอ้สำพอจะว่ามี
อะไรกันครับเนี่ย
มี
หลายของ
นี่นี่บ่ฟ้าวจับตัวนี้ เอาตัวนั้นก่อน
เราอยากเห็น
ขนมบ่
เบิ่งตัวนี้ก่อนจั่งเราจั่งเบิ่งขนมเนาะพี่น้อง
ขนมกับหมี่เนาะ ปกติข้าวผัดนี่โอ้โหแม่นติ
เนี่ย
ข้าวผัดก็สิมาฝากกัน
อ้ายเขาบ่ได้บอกเลยว่าส่งขนมมาให้ มันถูกน้ำเด้อพี่น้อง ก็กล่องมันสิเปื่อยฝนตก
ฝนตก เป็นไข้แล้วตอนไปก็ตากฝนมาก็ตากฝน
เราแข่งฝน นี
ตอนมาก็ฝนตกบ่
่
ตกต่อ
แต่ว่าบ่าวโต้ยเลาไปเรียนเด้อพี่น้อง นี่
อย่างโอ้ถุง
โอ้ ถุงพวกนี้ถุงบักสิงกับถุงบักโต้ย นี่
ธงคู่
จักเด้อ้ายเลาสั่งให้เนาะเกิบของเฮา
เบอร์ของเฮาอ๋อนี่ บ่แม่นละ
นี่เนาะเกิบของบ่าวสุข เป็นเกิบอันนี้เนาะ เกิบกาอันนี้
ไนกี้
Nike แต่ว่าเป็นของแบบว่าหยังว่าบ่าวสุขเข้าไปเบิ่งในในห้างออนไลน์หั้นนะพี่น้อง เอิ้นว่าอิหยังวะ ของก๊อปเกรด A เนาะ งามเอาไว้มาใส่ เอากับตัวว่าเราใส่ Nike พี่น้อง <laughs> ตัวนี้ของบ่าวตุ้ยหรือว่าของบ่าวสิงห์ข้อยบ่รู้เด้อว่าอ้ายเลาฝากมาตัวใดของบ่าวสิงห์บ่าวตุ้ยเนาะให้เลาปันกันเอาเอง
เสื้อคู่เหรอปะ
จัก
แม่นน่าจะของบ่าวสิงห์เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อนจ้ะเอ้า โทรศัพท์ข้อยอยู่หั้น ข้อยสิเบิ่งรูปหั้นนะว่าของข้อยตัวใดข้อยก็บ่จื่อเนาะ นี่แหละนี่ของข้อยนี่ พี่น้อง
โอ้
ตัวหนึ่ง
ลาคอสบ่
เสื้อ Lacoste เนาะ เดี๋ยวบ่าวสุกลองใส่ให้อ้ายเลาเบิ่งก่อนเนาะส่งให้ใส่ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนจักตัวหนึ่ง
นี่ก็ลาคอสเบอร์ L
ใช้สิงของมึง
บ่จัก
นี่ก็ของเฮานี่เฮาจื้อว่า Lacoste เด้อ นี่ก็ของเฮาโอ้บ่แม่น <laughs> ของบ่าวสุกมีแต่สามตัวเด้อพี่น้องเสื้อ
บ่
Lacoste นี่ นี่น่าจะของสิงกับตุ้ยเนาะ ของไผวะตัวนี้
ดาคอร์สบ่
โอ้ของบักตุ้ยเนาะ Lacoste นี่ แม่นแหละนี่นี่ของบ่าวตุ้ยเนาะบ่าวตุ้ยคือไผบ่าวตุ้ยอ้วนๆนั่นแหละพี่น้อง น่าจะของพวกมึงแหละตัวนี้
เบอร์ S
ของบ่าวสุกมีสองตัวเนาะพี่น้องหรือว่าสามตัววะ น่าจะสามบ่สองกับสามนี่แหละเดี๋ยวบ่าวสุกสิไปเบิ่งทีหลังเนาะว่าบ่าวสุกสั่งอิหยังแหน่ บ่าวสุกซื้ออิหยังรู้แต่ว่าเกิบกับเสื้อสองตัวเนี่ยแม่นแหละ เสื้อสองตัวนี่แหละ
แพะมันคือสิดีเนาะ
ดีแต่ว่าบ่แม่นของ
ถ้าอยู่อยู่ เราซื้ออยู่ลาวแบบนี้บ่
น่าจะแบบเดียวกับลาวนี่แหละ
แบบเดียวกันบ่
นี่แหละ แต่ว่าบ่แม่นของแท้มันใด
เบอร์ S
คืออยู่บ่ใส่สีนี่
สีเหลืองบ่คือนะ
คืออยู่บ่ บ่คือบ่
อื้อ เป็นจั่งใด
น้อยเนาะเบอร์ L มันคือน้อยวะ
กับเบอร์ S ตัวนี้
คืออยู่บ่
<laughs>
คืออยู่บ่สิมันเป็นจั่งใด
สีอะไรมันอยากออกแล้วคือของผู้หญิงเนาะ
เนาะ
สีเหลืองจั่งใดมันบ่เข้าแล้วก็มันก็อยากน้อยแหน่
อืม
มันอยากได้น้อยเนาะ
อื้อ โชว์หุ่นบ่
ปวดพุงแล้ว ลองตัวนี้ก่อนพี่น้อง บ่าวสุกเป็นคนสั่งเองเนาะ เป็นคนเลือกเอง ลองใส่เบิ่งมันอยู่ในรูปหั้นนะเราก็
น่าจะเป็นของหมอตุ๋ยมันตัวใหญ่
กดจิ้มเบิ่งว่าตัวใดมันสิงามเราบ่ได้ไปลองเนาะ มันก็สิออกมา
หรือว่ามันเป็นมูดเสื้อบ่จัก L มันอยากสั้นสั้นเสื้อนี่
บ่รู้แหล้ว Lacoste คือกันเนาะสีดำเด้อพี่น้องตัวนี้
บัตรป้ายอันนั้นสีเหลือง
คืออยู่ว่าตัวนี้
เออคือ
มันคือน้อยวะ
เออ
คือบ่น้อยดอก
บ่น้อยวะ
อืม
เด้พี่น้อง คืออยู่เนาะ
บ่น้อยดอก
นี่ งาม
<laughs> จะเป็นจั่งใดมัน
มันนี่คือผู้หญิงเนาะ
มันอยากขาดขาดทุนเออมันเป็นจั่งใด
เออ ขาดหัก ใส่แต่เสื้อตัวหลวมๆนะแม่พี่น้องเอ้ย
พุงใหญ่ พุงใหญ่
บ่มันบ่คันหัก งามเนาะงามอยู่งามอยู่เป็นนำใส่เสื้อสองตัวบ่
อืม
ເຮົາເປັນຄົນສັ່ງເອງພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກເປັນຄົນ
เต้าเขาว่าตัวอยู่ว่าจัง
ไหนตัวของมึงเนี่ยซิงตัวไหนฮะ
บ่อยาก
ของบ่าวตุ้ยนี่ตัวนี้ลาคอสตัวนี้ นี่ลาคอสตัวนี้แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเสือข้อโซกนะของบักตุ้ยนะ
เออ
ข้อโซกสองตัว นี่ของบักตุ้ยนี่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 ของบ่าวตุ้ยเนาะ เป็นบักตุ้ยเอาให้เบิ่งอยู่ อันไหนซิงของลองนุ่งเบิ่ง เรื่องนั้นของพวกมึงแหละ ลองเกิบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จักอันหนึ่งเด้อ เย้ดีใจ
กันยะโอ ต้องให้ดี
ลองเบิ่ง เออสิงนี่สิคือเพราะว่ามันหุ่นน้อยเนาะ
ออกมา
เฮาเหลืออ้วนเฮ้ย
แต่เสือที่เราซื้อนี่
เออ
คือกันมึง
มันก็เบาอยู่ได้ ไนกี้อันนี้นี่
จะมาลายเนี่ย
<laughs> ลายแขนเนาะ
คือบ่
คืออยู่
เท่เลยนะ
คือเออใส่เข้ากับเสื้อ
เออใส่เลยเออ
<laughs> อืม
เออเขาได้กระสือเสืออยู่นะ
จะก็ใส่ส่งแบบนี้ด้วยไปเด้
มันก็งามอยู่ได้งามเลย
เท่ดี
มันย้านบักตุ้ย
งามบ่
อืมมันตัวใหญ่ย่างโอ้ตัวคือเจ้าบ่เห็นส่ง
อืม
บักตุ้ยก็บ่
สวยเนาะ
ของโตหั่นแหละสิง
ดม
ตุ้ยกับบ่ดมนะมันตัวใหญ่
บักซิ่งก็สิพอดี
ของโตของมึงอันสิงใส่โลดลองพายธงเบิ่งหะ พายธงเบิ่งเบิ่ง
สีคือกันบ่นี่
อ้ายแล้วส่งมาให้แบบซุมหมู่ว่าสุกเองเนาะ
บ่ สีคือกันบ่
เออก็น่าจะแม่นละมั้ง
ทงคู่เลย
นี่
ผ่านไปเป็น
นี่เกือบกะงามเด้ เนาะ
อืม
อืม
อาสุกเป็นคนเลือกเองนะนี่ นี่ คู่หนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาท เบาเฮ้ยเบาเบา ขาดได้บ่จังเนาะ เอาไว้ใส่แบบว่า
มันคือสีแนวนี้
เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
มันคือสีแนวนี้
มาซุกนั่นเกือบลายแหละเนาะ มีแต่เอฟ
บ่
ซี ซื้อให้พี่น้องเอ้ย
มันคือสีแนวนี้
ร่วม
เนาะ
นั่นนั่นแหละ
ผู้ชายผ้าใส่
<laughs>
เรื่องสินับเด้อเกือบเกือบบาซุกยักโตเด้อ
มันอยากออกแบบอันนี้เนาะ
เกิดบาสูจักโต
เกือบบาซุกยักคู่เอื้อยอยู่พังพัทยาส่งส่งมาให้พอดีเป็นสองคู่แหละเนาะ
อืม
สองคู่เนาะ Adidas กับ Nike แล้วก็สองคู่ของบาซุกเองซื้อเนาะ แล้วก็อีกนี่เป็นสองคู่พอดีเป็นหกคู่ ของแท้มีตั้งสี่คู่พี่น้อง นี่เขาได้เปลี่ยนกันใส่ แล้วก็นี่นายอยากใส่บ่ ใส่บ่ได้เนาะมันเดิมเนาะเบอร์สี่สิบสอง
ถ้าจะให้หมอตัวสีนั้นแหละ
ใส่ ใส่ข่อยเบอร์ใส่เบอร์สี่สิบเอ็ดแล้วมั้ง สี่สิบก็มันกัน
แบ่งให้ แบ่งให้อีพ่อบ่ใส่อีพ่อแล้วก็ แล้วบ่ได้ไปใส่เนาะ
เอาให้เลาใช้แหน่ เลาก็อยากใช้
แล้วอยากใส่บ่นี่ ใส่อยู่กลางบ้านนี่ คือจังซุ่มน่ะคันนี้ตัวเขาให้เรา
เออตอนนี้คือแล้วกูอยากมึงสิญาติกัน <laughs> สิให้บักตุ้ยตอนนั้น
เออ แล้วตัวนี้เลย
ตัวนี้บ่มีของไผเด้อว่าอันนี้
เลือกเลย
มันคือสีแนวนี้เนาะ
อันนี้เอาตัวเห็นบ่มา
อืม
บ่เฮาสิหาซื้อตัวใหม่ให้อีพ่อ
สีนี่ก็เนาะเฮ้ย
ตัวนี้มันอยากออกแบบแบบคอมไม่ยิกเนาะเดี๋ยวมันแบบสีแบบไม่ยิก
บักตัวเองว่ามาก
บ่มันก็ของผู้ชายหั้นแหล้ว มันแต่ว่ามันสีนี้ซื่อๆมันก็แล้วแต่คนพายคือกัน
แล้วแต่คนมัก
อืม มาเบิ่งขนมดีกว่า ของพวกจะไปปั่นเอากันเองเด้อของสองเสี่ยวจ้ะ
ใช้ฉันเกือบ
เกือบบ่มี
เกือบหกสิง
บ่มี แล้วสั่งอันนี้แล้วสั่งกระเป๋ากับสูทให้บักสิงกับบักตุ้ย
แล้วสั่งสุดแล้วสั่งเสือไป
อ๋อนึกว่าเกือบ
ก็เลยว่า อ้ายสิส่งอันนี้ไปเด้อเลาว่า
ก็ยังบ่เกือบ
แล้วก็ส่งอันนี้มาให้ แล้วเลาก็ว่าอยากได้อิหยังบ่ไปเลือกเอาเด้อเลาว่าพอดีเลาสิส่ง
มีขนม
เลาสิส่งมาหั้นแหละเลาก็ว่าเลือกไวไวติฟ้าวส่งไปพร้อมกันเลยนี่เลาว่าข้อยก็ไปเลือกเอา
เนี่ย แต่เสือใส่ไปเลยได้นี่
ข้อยก็เลย ข้อยก็เลยได้เกิบ
ไปใจ
แต่ไปมือ
กับเสื้อ
มื้อ
บ่ได้ซักเลยสีน้องกันอย่างเดียว
ป๊าขนมอ้ายเลาสั่งมาให้ตัวนี้แม่นบ่
ใส่ไปแจกขนมมื้ออื่น
แบ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออแม่นไปแจกเสื้อ
มามาอะ
ได้ได้ยินบ่ตู้คนกินแต่บ่หัน
มาม่าเกาหลี
เดี๋ยวบ่าวสุกเอาออกมาให้เบิ่งเด้อว่ามีหยังแหน่ มามาพี่น้อง นี่เฮาให้อีแม่กินเนาะ
มาม่าเผ็ดบ่
แสดงว่า เอ็กซ์ แอล นี่สิบ่เป็นของหมอตุ้ยตัวนี้
ขนม ขนมขาไก่ แล้วก็มีอิหยังอีก นี่มีหยัง
เอาอีหยังซะตัว
อะไรเนี่ย
ตัวไข่พิษเบื้องเฮ้ย
บ่แม่น
ไข่เบื้องกดนะ
โอ้ขนมกุดจีนแม่นบ่
ขนมจีนเขา
แม่นเนาะ
<laughs> จะเป็นจั่งใด
กินอยู่สวรรค์นี่
เออแซ่บเลยนี่
อืมน้ำนี่
มีแต่ขนมเนาะกล่องนี่เนาะรู้สึกว่าหนักหนักบ่าวสุกไปเอากะกล่องละสองร้อยบาทเนาะ นี่สองร้อยบาท นี่สองร้อยบาทเป็นสี่ร้อยบาท
โอวัลตินบ่ โอวัลตินบ่
แม่น โอวัลติน
โอวัลตินแซ่บ
โอวัลติน แล้วก็อ่าขนมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มีแต่ขนมพี่น้องเอ้ยมีแต่ขนมมันอิหยังอันนี้ โอ้ปลาทะเล
ขนมแบบปลาหมึกนี่
ขนม
บ่แม่น
โอ้ย
ปลา
ปลาขนมขนม
เดี๋ยวเด้อบ่าวสุกอ่านก่อนสะอาดอร่อยสิบบาทปลาปรุงรสเอิ้นว่าปลาปรุงรสพี่น้องเอ้ยโอ้โดโซะนำโอ้ขอบมกขอบใจอ้ายหลายๆเด้อที่อ่าฝากของมาให้ทั้งขนมทั้งเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยอ้ายเลาก็
ขนม
ขอบคุณหลายๆอายุมันคนยืนร่ำรวยร่ำรวย
ใจดีอีหลี เลาซื้อเลาซื้อนี่เบิดบักหลายๆมันเด้อนี่พี่น้องเอ้ยทั้งอันนี้ก็สี่ร้อยเบิดนำบ่าวสุกหั้นสองพันหกร้อยเออสองพันหกร้อยบาทหกร้อยกว่าบาทนี่ล่ะพี่น้องแล้วก็เบิดนำพวกนี้คนละสองพันห้าเนาะ
อ๋อ
สองสี่หก
ขอบใจหลาย
เจ็ด
ใจก็จ้า
เจ็ดพันเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดพันหกร้อยกว่าบาทแล้วก็ขนมขนมนี่เด้นี่เนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
อืม
ก็เบิดหลายเด้อนี่ขนมนี่อันบ่ได้ถูกๆเด้อนี่ขนมก็ได้อย่างน้อยก็
มันก็ดีเว้ยเว้ย
สี่ห้าสิบบาทอันหนึ่งนี่ อ๋อ
ເອີ ຄັນບັກໂຕ້ຍພໍດີຂອງເຈົ້າ ເອີ ຄັນບັກໂຕ້ຍບໍ່ພໍດີ
กูดดี้ ดูเรียน ขนมบักทุเรียน
ບໍ່ ເອີ ຄືຄືເສື້ອໃນໜັງນີ້ຫວະ
อีน้อยติดบักทุเรียนแล้วเนาะ
เยี่ยง เยี่ยงเสือในหนัง
อู สี่ร้อยยี่สิบบาท
คอนดอร์อยู่
ทำไมมันแพง
โอ้ ขนมหยังอะ
ขนมบักทุเรียนอบแห้ง แม่นบ่ ทุเรียนหมอนทองอบกรอบตรากูดดี้
ເອີ ป๊าด สี่ร้อย
ผมขอนะตัวนี้ ปันกันกินเนาะ
ຕົວນີ້ ປາໝຶກບໍ່ນີ້
ตากล้องผมน้ำตาไหลเลยครับ
นั่น
ຫາວເຮີ້ຍ
เอามาสิ ก็อันสิถือ อ๋อ บ่าวสุกใส่โทรศัพท์ถ่ายเอาเนาะ เพราะว่า GoPro มัน มันมืดเนาะ ก็ขอบมกขอบใจอ้ายอีกเทื่อเด้อ
ไปหลายๆเด้อ ได้กินขนมแบบนั้น
แบ่งกัน
เอ้ยมื้อนี้ก็เป็นหาวๆ
ขนมขะหยังก็แบ่งกันกินเนาะ แบ่งให้บ่าวโต้ยนำ บัดมื้อหน้าจั่งเอาไปให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เรือน บัดเพิ่นมาจั่งแบ่ง แบ่งบ่าวโต้ยบ่าวสิง แล้วก็ขอบใจสำหรับเครื่องแล้วก็เกิบเด้อพี่น้อง เสื้อหั้นจนบ่าวสุกบ่มีตู้ใส่เด้อพี่น้องเอ้ยหลายหลาย
น่าน่าจะของมอโต้ยสองตัวตัวนี้ น่าจะแม่นซอเบอร์สองตัว
เออ ของบักโต้ยเบิดสอง
เอ็กซ์ แอล เบอร์สอง
เอฟ ซี ฝากมาให้หลายหลายเสื้อฮะ ซื้อเองแหน่ เอฟ ซี ฝากมาให้แหน่พี่น้องเอ้ย ก็สิหลายเสื้อ ได้ใส่แต่เสื้อดีดีงามงามเดี๋ยวนี้ ญ้อนว่า เอฟ ซี สนับสนุนก็ขอบมกขอบใจ เอฟ ซี หลายหลายเด้อที่ฮักแพงบ่าวสุกเนาะ สนับสนุนกันมา
ตัวนี้ยัง
เย้ ได้เสื้อสองตัว น้อยลองใส่เบิ่งหั้นน้อยๆนี่ ถ้ามึงใส่คือมึงก็เอาไป เพราะว่ากูใส่แล้วรู้สึกว่าคับคับ
โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นของเฮาตัวนี้
ใส่เบิ่ง แม่นบ่
โอ้มีสีดำแล้วก็สีขาวแล้วก็ตัวนี้สองตัว
เออ น่าจะของมึงแหละหั้นฮะ แล้วก็เสื้อแขนยาวของบักโต้ย Lacoste มันคนละยี่ห้อกัน
ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล อะไรตัวนี้ฮะ
ให้น้อยน้อยใส่เนาะ คันพอดีก็สิให้น้อยน้อย
โอ้ข่อยพอดี
ตัวนั้น เอ็กซ์ แอล
เออเจ้าก็ปันกันเองนะพวกเจ้า
ตัวนี้ เบอร์ L
ให้บ่าวน้อยน้อยใส่
คือคือ
ตัวนี้เป็นบ่าวสุกสั่งเองเนาะ บ่าว บ่าวสุกเข้าเบิ่งในรูป
น่าจะใส่คือนะ
คือ
เออ คือน้อยน้อยคือ
บ่งามแต่ตัวตัวหนังสือมันหาเนี่ย
หอยมันแม่นของแท้ให้มัน ก็คืออยู่
เอองามงาม
เอาบ่
แล้วที่ตัวนั้น
อิหยัง สีดำ
เอาประชอง
สิเอาเบิดสองซะบ่ ปาติโต
มันมันขับ
บัดเราเดะซะ
นะแต่กูยังขับเลย นะ
เราอยากลองใส่สีดำเฮ้ย เรามักสีดำ เราลองไปซุบเบิ่งก่อนมื้อแลง คันมันบ่พอดีเราสิอันนี้ เราสิเอาให้โต
สิไปใช้ล่ะฮะ
มันยังแว่น
พอดีเป๊ะ
<coughs> ເສື້ອບາງຫັ້ນບາງພີ່ສາວຝາກມາແຕ່ພັດທະຍາ ບ່າວສຸກກໍຊິເອົາມາໃຫ້ເບິດທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມີສິບສອງໂຕພຸ້ນ ແບບວ່າມັນເປັນເສື້ອທີມຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສື້ອແບບວ່າໄປຫຼິ້ນສົງກົງສົງການ ແບບວ່າເປັນທີມດຽວກັນ ແລ້ວກໍຊິມີອ້າຍອີກຜູ້ໜຶ່ງເພິ່ນຊິຝາກເສື້ອມາໃຫ້ອີກແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ
มีแต่เสือ
ເສື້ອທີມເພິ່ນຊິຝາກ ມາໃຫ້
ไม่คือกัน
ທີ່ເພິ່ນເຮັດບາງຫັ້ນ ເດ້ ໂຕເພິ່ນ ໃສ່ຮູບໃຫ້ຫັ້ນເດ້ສິງ
ทีมเดียวกัน โอ้
ຜູ້ນັ້ນແຫຼະ ຜູ້ເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຊິເຮັດໃຫ້ ຂ້ອຍໃສ່ຊື່ວ່າທີມງານອິນດີ້ເນາະ ຂອບມົກຂອບໃຈທີ່ສະໜັບສະໜູນທີມງານພວກຂ້ອຍເດີ້
ซื้อเองมื้อนั้นหั้นมีแถบสีอันนี้
ຂອບ ມົກຂອບໃຈ ຫຼາຍ ໆ ເສື້ອນີ້ແທບບໍ່ໄດ້ຊື້ໃສ່ເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ เอฟ ซี ສະໜັບສະໜູນ
ดีใจนำ เอฟซี
ລາງເທື່ອ ອ້າຍ ອ້າຍລາວ ອ້າຍລາວກໍຝາກມາໃຫ້ໄປຊື້ເອງ ກໍມີຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
ใจดี
มาแบบไรบ่
ແມ່ນ
นี่เอา
ກໍຄືແລ້ວ ຄືແລ້ວນ້ອຍໆ ເອົາມາຕິ
งาม
อะหยัง
ສີ່ຮ້ອຍບາດ
โธ่สี่ร้อยเออสี่ร้อยกับ
ໂອ້ຍ
เฮาซื้ออยู่
ຫົກຮ້ອຍພຸ້ນແຫຼະໂຕນີ້ຫະ
หกร้อยบ่
ເອີ
อืมหมอได้มาขายต่อเฮ้ย
ຍັງເຮີ້ຍໝໍນີ້
เขาเคี้ยวคนที่
ຂາວຂຽວ
ได้เสื้อใส่อีกแล
เอออะไรนะ
้ว
ໂອ້ ເສຍດາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຈັ່ງຂ້ອຍໃສ່ເບີ L ມັນຄືນ້ອຍກວ່າຂ້ອຍວະ ຂ້ອຍໃສ່ ເນາະ
โตพอดีเนาะผมก่อนนะ
เออ
<laughs> ภาวนาอยู่เลยบ่พอดีเลยเว้ยอู้
ເອີ ລອງ ໃສ່ສີດຳເບິ່ງຫະ
บ่พอดี
ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍ ຄືຊິບໍ່
ตกเป็นของข่อยเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍຄືຊິໃສ່ ບໍ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສຍດາຍ ເດ
เออมันจะเอาตุ้ยตัวนี้นะ
ເຮົາໄດ້ເກີບເຮົາກໍມີແຮງນະ ບ່າວສຸກເປັນຄົນມັກເກີບເນາະ ມັກເກີບແບບສະໄຕນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄັນໄດ້ໃສ່ຮູ້ສຶກວ່າເທ່ໃນໃຈເນາະ ຍ່າງໄປໃສກໍມ່ວນ <laughs> ໄດ້ໃສ່ເກີບນີ້
แค่เดียวกัน
ซุป
ຮະ
นี่
ໝໍໂຕ້ຍຫວາ
เอ็กซ์ แอล หัวเยอะสนะ
ໂອ້ ໜ້າຈະແມ່ນ ບໍ່ຕ້ອງໄຂຂອງມັນຕິຫ່າມຶງ
เอาใครคือ <laughs> เขาคือกันแล้ว
ເອົາເຂົ້າ ເອົາເຂົ້າ ດຽວຊິ ວ່າໄຂ ເບິ່ງເຂົ້າມາ ໃສ່ເອົາລົງເບິ່ງ
แขนยาว
งาม
ໂອ້ ງາມເຮີ້ຍ
โอ้ยมีโต
ຈະເສຍຄ່າຝາກໃຫ້ເຮົາຕິໝໍນີ້
<laughs>
<laughs> ມັນຈະຊິເອົາ
ค่าผ่าเท่านั้นเบิด
ສີ່ຮ້ອຍເຮີ້ຍ
นะ
ไอ้ครับ
ເອົາມານີ້ ຈະເສຍສີ່ຮ້ອຍ ຕົວໃດ ຕົວໃດເສື້ອຫຼາຍໂຕ ສອງໂຕພຸ້ນ
เราสิเสียซอยสองร้อยอย่างบ่นี่
ພຸ້ນ
<laughs> ตัวก็ได้คือเห็นได้
ເຮົາອຸດສ່າສັ່ງມາ ເຮົາກໍບໍ່ມີເສື້ອນຸ່ງແຫຼະ ລາຄອສຕົວນັ້ນກໍບັກໃຫຍ່ໆ ມັນໂຕໃຫຍ່ ເຮົາ ໂຕເຮົາຊື້ເອງ
ตัวไหน
ໂຕນັ້ນ <laughs> ນີ້ໂຕກູນຸ່ງເວັນ ນີ້ແຕ່ກູ ຖອດອອກ
โอ้ยอยู่ซื่อก็ได้เสือให้
ຂອບໃຈອ້າຍລາວສາ ສະເອົາ ຂ້ອຍຈະມອບໃຫ້ບ່າວນ້ອຍເດີ້
ขอบใจอ้ายหลายๆเด้ออ้าย
ຕົກເປັນຂອງ ນ້ອຍໆເນາະ ສອງໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ
ทางไทย นั่นเด้
ເພາະວ່າບ່າວ ສຸກໃສ່ແລ້ວມັນຄັບໆເນາະ ບ່າວສຸກບໍ່ມັກໃສ່ເສື້ອຄັບພີ່ນ້ອງ ມັນຈັກເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ງາມວ່າຊັ້ນຊະ ມັນບໍ່ຄື ໃສ່
สั่งเสือ
อ่านี่ลาคอร์ส
ເສື້ອ ສີເຫຼືອງໆ ໂອ້ ບ່າວຄັນສິງກໍໄດ້ເສື້ອງາມ ແຕ່ວ່າບ່າວສຸກໄດ້ເກີບ ບ່າວສຸກກໍມີແຮງໃຈເດ້ເນາະ ເລືອກເອງ
เสือหรือเกิบ
ເກີບ
จะว่าเกิดมันว่าเกิดหรือเสือเอาไง
ອີຫຍັງ
<laughs> แสดงว่าหูข่อยพิงวิ่งใช่ไหม
มันว่าเชื่อ
เออข่อยก็ว่าอยู่
ເຊື່ອບໍ່ ເອົາ ເຮົາມາເບິ່ງກັນ ໂອ້ຍ ວ່າ Nike ຂອງແທ້ກັບ Nike ແບບວ່າເກຣດ A ເນາະ ເຂົາເອີ້ນວ່າອິຫຍັງວະ ກັອບເກຣດ A ແຕ່ວ່າພາສາອັງກິດຫັ້ນນະ ມັນຊິທົນກວ່າກັນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ໂຕໃດຊິທົນກວ່າກັນ ຄືຊິບໍ່ສູ້ຂອງແທ້ດອກເນາະ ພໍໄດ້ໄປໃຊ້ ໂອ້ ກໍເທ່ຢູ່ ງາມ ມັກເບິດໃຈເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
งามเลยสีดำ
ອັນໃດຈ້ະ ງາມງາມ ເຮົາມັກແຕ່ສີດຳເດ້ພີ່ນ້ອງເກີບຫະ ສັງເກດໂລດເກີບເຮົາມັນຊິມີແຕ່ສີດຳ ແລ້ວກໍກັບສີຕ່າງກໍມີຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ <coughs> ຄລິບນີ້ກໍຍາວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົ້າ ກໍບ່າວສຸກກໍຊິປິດຄລິບເດີ້ ຂອບອົກຂອບໃຈອ້າຍຫຼາຍໆ ອ້າຍໃຈດີທາງອຸບົນເຮົາເນາະ ຂໍໃຫ້ ອ່າ ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍ ຫຼໍ່ຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ ຫຼາຍໆເທົ່າພັນເທົ່າ
ขอบคุณเด้อ
ສຸຂະພາບແຂງແຮງ
คุณหลายๆเด้อ
ອ່າ Happy Valentine ເດີ້ ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດວັນວາເລັນທາຍແລ້ວເນາະ
สิลองชิมอัน
ຂະໜົມ
พุด
อิหยังวะฟุตเดย์บ่
ເຮີ້ຍ ຢ່າ ໄຂ ຕິ ມັນເໝັນລະຫະ
มันสิแม่นไอ้เนาะ
ເໝັນແມ່ມານນະຫະ
ฟุตเดย์
ບັກທຸລຽນນະຫະ
แม่นแม่มะแม่ลูกอ้อ
ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ
โกเดย์
ເອີ ເໝັນແມ່ ລູກ ອ່ອນ
อ่อนคือแม่ว่าเลย
ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວສຸກແດ່ເດີ້ ຄລິບໜ້ານີ້ຊິໄປ ແຈກຂອງ ນັກຮຽນ ເຫັນບໍ່ນີ້ກອງຢູ່ນີ້ ນີ້ກໍ
บ๊ายบาย
เสื้อผ้า
เอฟ ซี ສະໜັບສະໜູນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ ພໍ່ບຸນຍົງ ແລ້ວກໍແມ່ມ່ອງເນາະ ທາງສະຫະລັດ ບາຍບາຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນມື້ໜ້າ
บ๊ายบาย
ຈຸບໆ